อาชีพอะไรอร่อยแต่กูนะอรสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนดีกันปิ้งนกพ่อแม่พี่น้องกินธุรกิจสายการบินตําทั่วฝรั่งมานั่งฟังดำเกลีวเหนียวเกลียวปลาแด็มามามาเข้ามาปานัดกันเสื้อแดงคือกันมือมือนี้ วันเนี่ยบนบนัดแล้ววันบันคันเนาะปันหนักกัน,นเนาะใช่ใช่ว <laughs> สวัสดีสด <laughs> วัสดพีพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่ๆน้องๆตุ๊ครูตุ๊กคนมาเนิ่มมาเนิ่มเส็บๆกินปิ้งนกขน่อยจะกินขวากับเขาจะเจ้าควรกินตำมักทั่วกับแจวีวกับปิ้งนกเส็บอยู่ได้ค่ะอยุดไปหลา่รถนี่สิกินตำกินเล่นขวาก แนมน<ะ>แท่แบบกินควพักกกัวกินเยอ <ง S 2> กินเอะกินอะไรเอาไวไปกินปันนัดก,กันเสื้อแรงเนี่ยกรแรงัวกระแรง,แรงเป็นอ่่าแล้วเป็นน้องเนาะ คนเขาคนตึกตึกเล็กบุญจักเล็กบุญชื่อเล็กบุญชื่อเดอกพ่อแม่พี่น้องเขาหยอกน่าจะชื่อยุคเอื่นเมื่อวันพุธวันพุธกับวันเสาร์เนาะ สองเวลาอืมแซบตตมขวามาปีกนกมกกะตุ้มแตมขวาบบกแดงครับอืมขาอนี้อาจจะไม่จับเลยพี่หน่อย ซื้อซื้แนวคูดก็อการันตดอนชี่ดอนห้าดอนกันซื้อบุหรือก็ซื้อกินกินไม่ได้คือสิดายได้พ่อแม่ก็น้อยเนี่ย้าวดอนในช่องดอนอืมเปเสยหาซุ้ตรงนี้ในช่องดอนบ่กค่อยได้ซื้อดอกบอกแต่บุกมักที่หนี่ เซียงยูฮาวันเป็นคนดีอันนั้นพเพราะเซียงอยู่คนแม็กคนอย่างว่าเขาซื้อหลายเป็นซาวสามสิบห้าสิบดอนกูนนะแบบมันอันเป็นคัสต์นะพ่อแม่ไปลองซื้อมาคิดนะกวแล้ว็เซื้อซ้ำกันแบบแม่เมียอืมแต่ก็ถือว่าคด,ด้ดีอนะ พูดชื the ่อเลยเส้นชงเส้นเอากระต่าเสี uh ่ยงเออปรกเด็นนะฮะจะเอาหัวน่ำปลูกกันมาจักไปเนี่ยว่าประกาศข้าวนะปลูกแกงกินแกงปลูกวางนั้นก็บุกินมันบนใหญ่หัวบนใหญ่ไปปลูกบนใหญ่อะไรเนี่ยปลูกจะบนใหญ่ ยันอย่าหายไม่เด้งมันไม่บริหารโดนมันพลเนี่ยโรกินโดกนะเขาบอกเกัตรเฮาดอกเปฟ้าเบิรปีจนมันเป็นดอกมาลงกับเป็นเจ้าดอกคืออันน่ะหัวส้มแขวนส้มแขนนี่เนาะมันเป็นเจาวเขาเก็บหลาเพิ่มมันระดินขึ้นมาเก็บโดดเขาว่าอันนี้จะกินลายป้ายหัวมันใหญ่ข้อนผัว่าเคยปลูกผัวไหนรู้ในแกน ยังไปปลูกทัางหน่อคุณมาดีเสียบเข้าในมันเสียบก็แบบนในมันพูดใช่ในหนึ่งในหนะึ่งไปนะแฉ็บพี่นอ่อง,นองกินข้าวยังมาแดงพี่น่องใสบไยเออไม่จะกินขา้ญญาวบริษาทอวดบรแมนเบลากินข้าวอยู่แล้วย่าเลยนะ ถ้ากระบอกบ้านมีเวลาไปถ่ายขันไทนเนี่ยพี่น้องบอกว่าอากาศมันยังหนาวอยู่ถ่ายขางน้องฮ่ะไม่ดนถ่ายก็น้อยก็เฮ็ดไปชสอละเด็กนี่ทั่วไปวก็ได้กิจกรรมยำบ้างนื่อ ไลายโบราณก็ไ่จักหรอกเป็นเทศด่นที่ดูว่าไปเนี่ยเพราะอะไอันนั้นเบิ่งจากของเนาะพอได้เห็นพี่เห็นเนอะทั้งบ้านเฮาเน่ทั้งเบอร์เดินเนี่ยโมคูกันเลยแถวอะรับโมคูก็แซงแซวมาแซวแซวอยู่เด็กน้อยทื่ว่าโมก่บเปลือมนก็เห็นกันเลยเด้ ลงลงคลิปไปกับคนเห็นได้เนี่ยคนบูจักกันบูจกก้จักันมี่เนาะเป็นดีกว่าบุล่งเะพี่น้องหายจากกันไปในโดนได้เนาะมุม่งคู่กับชิบุค่อยจือกันดอกนันก็นหน้าตาจะเปลี่ยนไปเฒ่าแก่ละอุจือกันนี่ในบริษัทมาเนี่ยค่ะอจือกันมี่ เห็นกันแต่อยู่มังไท่เนี่ยเขายัางทักมาเนี่ยเป็นหันาดาเห็นกันตั้งแต่แปดชิดตัวอะไรเห็นกันเขายัายางทักมาแสดงมาเจอกันเนี่ยหน่องบุกด้านสัน ก็ยังกินเขาบว่าโอ้เถ่าเลยเนาะคือด้านข่อยเดินอากระเทาเติบแล้วเนาะภาษาก็ะนั้นนะเขาแต่ที่เขามาเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นดมเป็นเนี่ยเป็นดมเป็นแดงอยู่อัไรเกิดยังเป็นดมเป็นแดงอยู่แม่มันจะยังเป็นเบบี้อยู่แล้วเองี่เขาเห็นเขาก็ว่าโอ้พวกูอเคดูกิดเถ่าแล้วเนาะภาษาเนาะมีหงส์แบบกระเบนเลยมันแบบตัว อูไม่อูกกระเ่าแล้วรวยเลยมุกตอนยังเบาก็มีอยู่เลยถ่ายเมียนเพ่าะไงไปหนออดีตคือกาตัดแต้มนะกระเถ่าที่ไหนคนขนาดนี้ลงไงนะกระเท่าสามสิบปีละเต็จแต่บ้าเต็จแต่บ้ แ<ไ>ปดเจ็ดนาทีเดี๋ค่ะแปดกินเข่าขัวพักกันน้ำลายผลทุกเกาะกินข้าวจีนแบบจะได้อิ่มไปหน่อยหนึ่งมาตรการพาเด็กคนจีกินบิดคนละครึ่ง ว่าสิโบกินเข้าเลยมันเป็นยากทุกคนก็บอกินแต่ข้าวบนปยากอ้วนบมดชอบนี่นะอ้วนบอ้วนไงเด้อเมื่อนี่ตรงนี้น่ะนี่ย้ำมาแดงย้ำมาสาวกินอยู่เลยเอาอาหารเนาะก็เป็นบาจิขี้บวอ้วนหนูก,นก,กินอาหารเฮาลอาหารฝรังง่งระวังจับอาหารแม็ก กระดอยกระอ้วนเท่านี้แหละจอยกระเท่านี้แหละบ้อเบ้อเคยว่าขึดขดลงลงอนงันเขาตัวเตี้ยบอมน้ำหนักกระไรเศร้าจังในยู่บางไทกเกินน้อยหนึ่งเกินตอนออกดุนมละตะกี้กับแปดสิบ ปดชิกิโลกอะลอยากะทาเข้าเลยเนาะตอ้ถั่วนี่แซ่บเลยมันปิกิโลชิบกิโลก็ลอยซาวผ้าวมีมะละก็ทำกันเนาะช่องขาวช่องขาวต่อกิโลชิบชิบดอยู่ๆนะกระเทาเข้ามา่ะ ต่างแต่ว่าเท่ากว่าก่างมันเท่าหนุ่มกว่าเก้าแม่นบอกว่อแม่ไปเนาะเท่าไรในตะกีที่พวกที่เจ้ตัวเดี๋ยวนี้มันเหยบเดียดห่าแล้วคือมันตัวเก้าดีไปเลยดูกูดูผู้เกิดมาตัวแท่ดกันใหญ่ไปเลยใังไหมเออ mì hẹn kìm nam chín mì hẹn nhau. nhão được. Mắt kìm ghênh kìm kìm hôn nguồn. Nát nắm lắm lắm nắm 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 này nắm này nắm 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 ข้างนอกคือันจะตกมันบืดมันมาจะ้นเนาะมพุนฝ่นนอยๆกินอี่มเลยวยกินบเอาบบคนตาฟาิมหมนี่เนี่ยอิมแล้วกนตำมือัวคนในเก้าของเสพเปงหนกสุดยอดแล้วตำมือัว กลับมากับเพราะกันกินเสร็จแล้วช่องทองธุรก,กิจสา,ายการบินลุงแม็กเราวะเบาไหกว่ะที่ตามคลิปอยู่เด้อลุงแม็กเด้อเบิ่งแล้วไปซองเที่ยวประเทศเซตดาวตลอดตะลาดละตะลอดตลาดตะลีวิสีชีวิต ข้นทับบนอนไปซอยคนนเหนไมนมีบนเมนตเล็กหน่อยเขาถูกหนักแวบมองแล้วก็ซอยเทวดาองค์หนึ่งเหรอเทวดาเนดินแล้วก็มาหยิบไล้ของใครใช้ไหมกัยังบ่เอาน้เาจห้ามหิเลย ชีวิตคนเราสวยเหลือกันไปซึงกันและกันขนมอก็บม่ได้ได้ของไผได้พี่นอ้องไก้านการ,กรเหตุงางานกระดูกกว่เน,นี่ผูกขนมอยเห็นเงินเดียงยังมาเก็บอีแม้์ยังเงินก็เจดกขน้อยเบาแต่ด่กจะเงินไปถิมอยู่ในกังบานเงินเขาเงินเขาเหมือนวะโอ้ตัว อมตัวสียอืมอ่านก็เหเงินอยู่ในตลาดตันพิมก็ตจับับมาจะใส่มันมาจับมาเนี่ยบ,บัเฮียนหนหะันนจับมาใส่ทรงแม่ต่ว่เจ้านั่งจับเงินแม่ไปถิ่มมาเนี่ยจับเงินแม่ออกจากทุงมาเนี่ยโอ้โหแม่ทั้งเฮานะหันมาหันเออตอนชามขวับ พอเงินเขาจักพ่กมีคนแม่พิชา,านออไปนไปตลาดอยู่รัดพยัตสิว่าสูพ่อแม่พี่น้องพังกระเป๋าเขานะมีเงินไดเพราะว่าเขาล่องเครื่องนะเขาลืมตั้งไว้ตั้งเนี่ยเงินก็มีในกระเป๋าพ่อวันจะจับเอาไปให้เขาให้ให้เจ้าหน้าที่นะให้พวกที่เขาคลายเครื่องนะพ่อพ่อตรงจับพี่พ่อจับเขาสีหาดือนว่า เขาเจ้าเชาเงินเขาฮักพ่อเชาใช่บอกพ่อจะไปส่งเขาอยู่นี่ว่าเขาไม่ได้เอาเด้พรอยู่บ่อนนันนี้ทัดไปแล้วเอาไปเห็นก็ร้องตะเงินนะเขาไปเห็นเขาเขาก็เชาวแล้วนี่เบาเลยเห็นยุบใบชาใบร้อยในกระเป๋าเขาแนบอยู่แล้วบัตรทีเอ็มเขาก็มีบัตรพิซาบัตรทีเอ็มเขาไม่มั่ง แล้วมื่อกี้จะหยเอาของผู are are ้ได uh ้ไม่ได้เอาของเพื่อนมาเป็นขอาสวบุทบาเนี่ยบุคาเฮ็ดยันแบบยันบาบยันเวีนก่อืมบางคนก็เอาได้เงินสุดๆแต่เอาไดหมี่หลเงินเราก็มีบ้างนะ กขาถูกเท่าไรล่ะนุ่มน้อยโให้จับจักเม็ดพ่อวิญญาไปให้เขาบนคัดเสียเขาให้เขาประกาศหาตำรวจมาเอาอะตำรวจเขาประกาศอะไรวะเนุ่อีกพอ่าเงินเขาบุมีจยเขาว่ามีเงินตัวนั้นตัวนี้เราี่มีปัญหาวะ,ะต้องบ่ายต้องจับอะต่ได้จับได้บ่ายแห่ะ ขาบอไว่้ยูฮันก็น้อยกับเรดบายกันคนใดเด็กสาวไปต่ออ้าวเฮ้ย,ยๆๆ <c oughs> โอเคพี่น้องอ้าโอเคเด้อนอยติพี่น้องที่ติดตามขอข้อมกขอบใจติดตาม <c oughs> ตายายเนี่ยเด้อลูกหลานทา York, ั D ้งนิวยอร์กเด็กหน่อยไปจะได,ด้น้าว่าร่างลูกนั่นแหละเอฟซีทั้งนอนันน็อตโค้ดีน้าก็นั่งแอนนี่ไปเจอนายดุอยู่ดีไม่แห้งอยู่วะลูก งินมามามาแถวเลยเด้อชูเด้อทุกคู่ทุกคนผูน้พี่น้องเอ็มซีทุกคนนั่นแหละลูกๆหน้ากกันผู้ใหญ่ผู้น้อยมินมาบอกในพี่เด้อถือกันได้อันพี่เตียนมาได้เด้อพี่น้องเด้อยอมครับสบายดี